แม้ว่าบรรดาพายุพายุเนี่ยมันจะสลายตัวไปแล้วแต่ปัญหาคือน้ำของเดิมที่กำลังระบายอยู่มันยังไม่หมดคุณผู้ชมฮะแล้วเขื่อนต่างๆก็ระบายเพิ่มแล้วจากนั้นบรรดาระดับน้ำโดยเฉพาะเส้นทางการระบายน้ำผ่านพื้นที่ภาคกลางลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยระดับน้ำมันก็ยกสูงขึ้นจนกระทั่งล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับกรมชลประทานมีความจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาจาก สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีกลายเป็น สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วครับซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยกรมชลประทานเขาชี้แจงแบบนี้เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำฝนน้ำท่าปัจจุบันในวันนี้คือวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกแปด ตอนเที่ยงตรงที่ผ่านมาปริมาณน้ำไหลผ่านสถานี C สอง นครสวรรค์อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสมทบกับปริมาณน้ำไหลผ่านแม่น้ำสแกกรังอุทัยธานีอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่อัตรา สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ดังนั้นจึงขอแจ้งปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเริ่มตั้งแต่บ่ายสี่โมงที่ผ่านมาทยอยปรับจาก สองพันแปดร้อย มาเป็น สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกแปด เวลาตีสองชั่วโมงละ สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยประมาณนะครับแล้วก็คงอัตราดังกล่าวต่อไปจึงขอประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสถานการณ์น้ำฝนน้ำท่าอย่างใกล้ชิดแล้วก็แน่นอนครับจังหวัดท้ายเขื่อน โดยเฉพาะพื้นที่ไหนที่อยู่แนวฟันหลอที่บรรดาพนังกั้นน้ำพังหรือไม่ได้มีคันกั้นน้ำเนี่ยน้ำมันก็ทะลักเข้ามาท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นการรายงานเข้ามาตอน สิบเอ็ด โมงเนี่ยก็มีการปิดการจราจรถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม อ่างทองสุพรรณบุรีครับที่ป่าโมกอ่างทองน้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตรเป็นระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรก็รถเล็กสัญจรไม่ได้ตำรวจทางหลวงก็แนะนำหลีกเลี่ยงเส้นทางโดยรถที่มาจากสายเอเชียมุ่งหน้าสุพรรณบุรีใช้เลี่ยงไปใช้แยกป่าโมกเลี้ยวขวาทางหลวง สามศูนย์เก้า นะครับตรงแยกโพสะให้เลี้ยวซ้ายใช้ทางหลวง สามหนึ่งเก้าห้า ถนนโพพยาสุพรรณบุรี